ความใฝ่ฝันสูงสุดของประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะ ยังมีหนึ่งเดียวที่ยังไม่สำเร็จก็คืออยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น ใครจะสานฝันนะครับประวิตรวงษ์สุวรรณให้สำเร็จวันนี้ผมพูดเลยนะ ใครมีพี่รักพี่ใครมีน้องรักน้องคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาภายในปีนี้นั่นหมายความว่าคดีหนึ่งคดีที่ติดอยู่ที่ปปช.คนที่จะปรามปปช.ได้มีแค่ประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้น นะครับประวิตรวงษ์สุวรรณแต่เพียงผู้เดียวที่มีอำนาจกุมซีกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดที่ไม่ใช่เพื่อไทย นะ ทุกคนฟังประวิตรวงษ์สุวรรณผมพูดเลยนะครับอันนี้คืองานในสภานะสสทุกคนที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลนอกเหนือจากเพื่อไทยที่อยู่ในครม.สนับสนุนประวิตรวงษ์สุวรรณแต่เพียงผู้เดียวนะครับต่อให้วันนี้สวจะหมดสิ้นวาระอำนาจหน้าที่ตัวเองไปแล้วนะครับ ส่วนงานนอกสภาองค์กรอิสระอย่างปปช.ก็ฟังหรือเป็นคนของประวิตรนะครับเสียเป็นส่วนมาก นะ ทีนี้ประเด็นก็คือคดีของคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาอย่างปลอดภัยได้นะครับแบบไม่ติดคุกสักวันเป็นนักโทษเทวดาคนที่สองหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ ประวิตรการันตีทุกอย่างจบหมด นะครับ คุณต้องอย่าลืมนะคนที่มีชั่วโมงบินทางด้านการเมืองสูงขนาดนี้คุณจะเอาทัวร์ไปลงเขามากมายขนาดไหนคุณจะเอาทัวร์ไปลงประยุทธ์คุณจะเอาทัวร์ไปลงประวิตร ที่ผ่านมาทัวร์ลงประวิตรทัวร์ลงประยุทธ์จนคุณดูสิครับว่าทัวร์ทำอะไรประวิตรได้ไหม ถูกไหม ทัวร์ไม่สามารถทำประวิตร หรือทำอะไรลุงตู่ได้เลยนะ แต่ทัวร์สามารถทำอะไรหลายๆอย่างนะครับกับคุณเศรษฐาได้เห็นไหม เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยยังไม่นิ่งพอ นะพอทัวร์ลงโอ้โหก็ออกมาตอบโต้ออกมาโน่นนี่นั่นแล้วเห็นไหมครับชั่วโมงบินต่างกันละนะพอทัวร์ลงเพื่อไทยเพื่อไทยก็แกว่งทีพอทัวร์ลงเพื่อไทยเพื่อไทยก็แกว่งทีเห็นไหมแต่สมัยที่ลุงตู่กับลุงป้อมบริหาร ทัวร์ลงชิบหายวายป่วงยังไงไม่มีหวั่นไหวและเอาลุงตู่ลุงป้อมไม่อยู่เลยนะ ต่อให้เด็กมาประท้วงยกขโยงมาปิดหน้าทำเนียบ ก็เอาลุงตู่ไม่อยู่เอาลุงป้อมไม่อยู่นะครับทัวร์ลงด่ากันชิบหายว่าแจกกันบรรลัยสะบั้นหันแหลกก็เอาลุงป้อมไม่อยู่นะครับ คุณเห็นไหมครับว่าชั่วโมงบินมันต่างกัน นะครับต่างกันยังไงก็ต่างกันคุณต่างกันลิบลับไปหมดเลยทีนี้ประเด็นสิ่งต่างๆเหล่านี้พอเราวิเคราะห์มันจะเป็นการนะครับสืบทอดอำนาจแบบเปลี่ยนมือ หลังมิถุนายนนี้ในการปรับครม.คุณคอยดูต่อให้เศรษฐาไม่อยากจะปรับ นะเพราะปรับแล้วตัวเองเสียเปรียบแต่ก็ต้องปรับคุณคอยดูว่ามันต้องปรับนะครับไม่ปรับ ได้ไหม ตัวเองไม่มีผลงานอะไรเลย ไปพูดกับพรรคร่วมไปพูดกับพรรคร่วมในครม.ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะไม่มีผลงานอะไรกล้าลงดาบนะครับบรรดา รัฐมนตรีนะกล้าลงดาบพรรคร่วมไหม คุณเศรษฐากล้าลงดาบพรรคร่วมไหมอย่าว่าคุณเศรษฐากล้าลงดาบพรรคร่วมหรือเปล่าเลยคุณต้องถามว่าคุณทักษิณกล้าลงดาบพรรคร่วมรัฐบาลไหมดีกว่า กล้าแตะพรรคร่วมรัฐบาลไหมดีกว่า เอาแค่นี้พอ คุณคิดว่าวันนี้คุณทักษิณกล้าแตะพรรคร่วมรัฐบาลไหม ถ้าไม่กล้าเพราะอะไร นี่แหละมันค้ำปากอยู่ คุณคิดว่าคุณเศรษฐากล้า ปรับพับพรรคร่วมรัฐบาลในครม.ไหม เก้าอี้รัฐมนตรีนี่แหละครับ มันค้ำปากคุณเศรษฐาอยู่แล้ววันนี้ไม่ใช่ว่าคุณเศรษฐาทำอะไรก็ได้นะ เพราะการปรับการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองชีพจรทางด้านการเมืองคุณเศรษฐายังต้องฟังคุณทักษิณอีกรอบหนึ่งตัวเองตัดสินใจไม่ได้นะครับ ตัวเองตัดสินใจไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ชีพจรทางด้านการเมืองหลังมิถุนายนนี้หลังนะครับ งบประมาณปี68ออกมาความชัดเจนจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นจะมีการเปลี่ยนมือแม้กระทั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย นะครับแม้กระทั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยนะซึ่งเพื่อไทยต้องยอมเพื่อให้ได้มาซึ่งนะอำนาจที่ยังคงนะครับ ยังคงอยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณคอยดู ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งเพื่อไทยจะเจือนเลือดตัวเองจะตัดกระทรวงนะครับให้กับพรรคนู้นพรรคนี้เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับอยู่รอดได้ก็ต้องทำครับ ก็ต้องทำก็ต้องทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมถึงบอกว่าวันนี้คุณดูกันดีๆเพื่อไทยมีอำนาจต่อรองอะไรมั่งไหม มีอำนาจต่อรองอะไรไหม ผลงานมีไหมผลงานไม่มี ผลงานต้องใช้คำว่าไม่มีนะ หรือมีแต่ไม่เป็นที่ประจักษ์นะครับ นะต้องให้ความเป็นธรรมนะไม่ใช่ไม่มีถึงมีก็ไม่เป็นที่ประจักษ์ของประชาชนไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนนะไม่เป็นที่ยอมรับยังไงค่าแรงปรับหรือยัง ไม่ผ่านนะเรื่องค่าแรงก็ไม่ผ่านนะแก๊สหุงต้ม น้ำมันค่าไฟแพงหูฉีกนะน้ำมัน ไม่ผ่านนะอันนี้ไม่ผ่านนะ นะครับทั้งค่าแรงไม่ผ่าน ค่าใช้จ่ายพื้นฐานแพงไปหมด สินค้าอุปโภคบริโภคไม่เคยปรามเจ้าสัวเลยว่าให้ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อยได้ไหมนะทุกอย่างเนี่ยมันเนี่ยน้ำมันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแพงเฮโลเสรพาค่าไฟก็แพงคือไม่สามารถที่จะปรามภาคส่วนไหนได้เลยสำหรับรัฐบาลนะครับไม่สามารถจัดแจงจัดการทุเลาเบาบางให้กับประชาชนได้เลยคือผลงานมันไม่มีเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะเอาตรงไหนมาคัดค้านพรรคร่วมรัฐบาลในครม.ก่อนมันไม่มีอะไรเลยคุณเข้าใจไหม เถียงฝ่ายค้านนะเถียงได้ นะ ซักฟอกในศึกซักฟอกที่ผ่านมาเถียงได้เถียงฝ่ายค้านแต่เถียงพรรคร่วม นะครับ รัฐบาลด้วยกันเนี่ย เขาก็ไม่ยกมือให้คุณมันก็จบแล้ว เขาไม่เห็นชอบก็จบแล้วคุณจะเถียงยังไงในเมื่อพรรคพวกนะด้วยกันเขายังไม่เอาคุณถูกไหมเขาไม่เอาคุณ นะครับเถียงฝ่ายค้านเถียงได้เถียงพรรคร่วมก็ตายอ่ะตายทั้งลำอ่ะนะครับ คุณเก๋สวัสดีนะฮะคุณลิซ่าคุณปนาลีสวัสดีนะครับ นี่แหละเหมือนกับที่ คุณหวังอ่ะใช่ไหมบอกว่ามาดูกันต่อไปว่าจะถึงปีหน้าไหม <laughs> ผมถึงบอกว่า ศึกนะครับเก้าอี้มันผลัดกันชม อำนาจเนี่ยมันหอมหวน เขาตกลงหลังจาก ก่อนที่ คุณทักษิณจะกลับมาซิด้วยซ้ำว่าอาจจะนั่งกันคนละปี นะครับคนละปี นะแต่นี่พอไม่ถึงปี พวกคุณจะเห็นท่าทีในการที่จะมีการปล่อยข่าวว่าจะมีการปรับครม.แล้ว ซึ่งจริงๆตามไทม์ไลน์หลักนะครับ ถ้ารัฐบาลอันนี้พูดกลางๆเลยนะถ้ารัฐบาลมีเสถียรภาพจริงไม่มีใครอยากปรับครม.หรอก นะเพราะหนึ่งมีเสถียรภาพนะรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงทำงานของตัวเองได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นความมีเสถียรภาพในตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงมันมั่นคง นั่นหมายความว่าไม่มีความจำเป็นอะไรต้องปรับเปลี่ยนครม.ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับตำแหน่งใดๆในครม.นี่เขาเรียกว่ามีความมีเสถียรภาพของรัฐบาล